สวัสดีค่ะ พวกเราวันนี้พวกเราจะมาแสดงบทบาทสมมุติในหัวข้อสมาชิกในชุมชนค่ะ เริ่มเต็มณหมู่บ้านคนชราศูนย์รวมพลคนใกล้สิ้นกินอึ่ง มีพ่อแม่ลูก และสุนัขสุดน่ารักกำลังเล่นกันอย่างมีความสุข
มาไม่รับเร็ว
มึงเอาไม่เกี่ยวกูเอาหมามาโยนเล่น มันว่ากูดูกูทำ
อุ้ยหมาตาย อย่าเพิ่งตาย
ลูกอุ๋ม วันนี้เราจะไปตลาดกัน รีบพาน้องกินอึ่งเอ้ย น้องอึ่งไข่ไปไว้ในกรงเร็ว
อึ่ง
เดี๋ยวเราจะได้ไปตลาดกันลูก
หมาคืออึ่งไข่
อันนั้นก็อึ่งเหรอ
ขึ้นรถกัน
ผิดด้านด้วยมั้ย
ตอบผิดด้าน
อยู่ข้างหน้าแต่ว่าขับดิ
ด้วยความรีบของลูก ด้วยความรีบของอุ๋ม
ฟ้าไทย ซีนสูบบุหรี่มัน
จึงลืมล็อกกรงและทำให้สุนัขออกจากกรงได้ แล้วก็ไปวิ่งเล่นตามภาษาสุนัข
แต่เชือกยังอยู่คออยู่เลย
แอนสมองที่สแม
โอ้ยยืมใครตายแล้วบน
หมาลอยได้
ในขณะ
หมากระโดดนะ
ในขณะเดียวกัน ป้าอิมก็กำลังรดน้ำต้นไม้อย่างเพลิดเพลิน
ปาก
แต่ขณะนั้นสุนัขกำลังวิ่งเล่นตามภาษา ก็กลับไปชนขาป้าอิมอย่างจัง
ว่าเองอยู่ไหน
ใครมึงเหมือนเนี่ย
แล้วก็มีเสียงเห่าเล็กน้อย
ไปที่หน้าละกันกูจะหนีบลำโพงมาด้วย
อีหมานี่
เฮ้ยป้าทำอะไรน่ะ เดี๋ยวมันก็ตายเอาหรอกข้างไล่มันก็ไปแล้ว
มันดื้อ มันมาชน
อ้าวยังไม่หยุดอีก ถ่ายคลิปไปก่อนแล้วกัน
เอาเราไปเข้า
ป้าอายุ
หยุดแต่มึงยืน
ตาย
ตายแล้ว เอ้า
เอาไปกองไว้หน้าบ้าน
เออ รู้หรือเปล่า
ใจร้าย
จากที่ป้าทุบตีหมาจนตายแล้วก็นำไปวางไว้หน้าบ้านของเจ้าของบ้านมิ้ง
แซ่บบ่น้ออ้ายเอ้ย
ต่อจากนั้นครอบครัวสุขสันต์ก็กลับมาบ้าน
หมาล่ะ
และพบว่า
หมาของตัวจริงมันไม่ตายหรอโอ้ my god
ต่อมาเพื่อนบ้านเห็นครอบครัวสุขสันต์ร้องไห้ จึงนำเอาคลิปหลักฐานที่ตนได้ถ่ายไว้มาให้ครอบครัวสุขสันต์ดู
คุณ ร้องไห้ทำไม
หมาตาย
ก็นะ เรามีอะไรให้ดู
อุ้ย
โทรแจ้งตำรวจเลยไหมคุณ ขอโทรศัพท์โทรศัพท์โทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
หลังจากที่ครอบครัวสุขสันต์ได้เห็น ก็จึงโทรแจ้งตำรวจ
อันนี้คือตำรวจเหรอสภาพ
โอ้โหคนกินตำรวจอ่ะ
ห้องปะทะวาจา
ต้องความแบบนี้ตัดผมมาเพื่อการนี้
นะครับ ผมพันตำรวจเอกโทตีจักรวาล
มันฆ่าหมา
ผมร้อยตำรวจเอกอ่าอมรทิพย์เรืองคำเป็น
มันฆ่า
เอ้ยอย่าเพิ่งรายการตัวก่อน เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคุ้มครองสัตว์ครับ
ไส้ไหลไส้ไหลด้วย
อุ้ย
ดูคลิปก็ได้นะถ้าคุณไม่เชื่อ
โอ๊ยนี่คุณทำเหรอ
ไม่ได้ทำ มันฆ่าหมากูค่ะ
ดูก็มีหลักฐานมันไม่กินอึ่งบ้านฉัน
ประเด็นคือมันปล่อยให้ฆ่า แล้วมันยืนถ่ายคลิปอะ
คนละฐานนะครับคนละฐานนะครับ โอ้โห
อะไรอ่ะ
เปิดไงอ่ะ ตามหลักฐานแล้ว การที่คุณทารุณกรรมสัตว์การทำให้สัตว์ทรมานป่วยพิการหรือตาย โทษจำคุก ไม่เกิน
สามวัน
สองปี ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แต่สำหรับคุณแล้วที่ทาราทานทานทาน
ทารุณกรรม
คือว่าตำรวจเกย์
ทานะ ที่ทำร้ายสุนัขนั่นนะครับ มีโทษจะอุ๊ยคุณเป็นคุณเป็นจำเลย คุณมาตีตำรวจแบบนี้ไม่ได้
เห็นไหมคะมันชั่ว
โอ้โหคุณไปป้านี้คุณยังไงคุณต้องเข้าคุกครับมึงจะเข้ามึงไม่เข้าเข้าคุก
ก็หมา
กับหมาเนี่ย
ข้อมือ
ทรัพยากรอย่างประหยัด
ข้อหมา
จากนั้นครอบครัวก็ได้นำสุนัขไปทำพิธีกรรม
ปลาใส่แตกมัน
มาแล้วต้องมาสวัสดี
ศพเหรอ
ป่าชาแล้วน่ะ คุณลุงฟังเอามาฝากพี่ตี
เกี่ยวนะ
ไส้หลุด
อุ้ยหน้าบ้านป้า
น้องอึ่งไข่ลูก สู่สุคตินะลูก หาเลี้ยงเดี๋ยวหมานะ
และจุดจบของป้าก็คือโดนดำเนินคดี ค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับข้อคิดค่ะ ควรใช้สติมากกว่าอารมณ์ค่ะ
อ่าเป็นไงบทบาทของชุมชนเป็นไงบ้างคะ
ตำรวจกูจะจริงทำกูตำรวจจบ
เพื่อทำไมมึงฆ่าสัตว์อ่ะ
เกมมาแน่นอน
เป็นยังไงการอยู่ร่วมกันในชุมชน
ใส่สิ้นผิดด้าน
การอยู่ร่วมกันในชุมชนก็คือควรพึ่งพากันมีเรื่อง
ใส่สิ้นกลับด้าน
สิ้นสิ้นสิ้น
อะไรก็ควรเจรจากันอย่างดีค่ะ เพราะเป็นเพื่อนบ้านกัน
กูไม่รู้กูไม่เคยใส่ ใส่ไม่
สิ้น
มึงไปแหวก
ไม่ใช่
หมด
ดู
เสื้อ
ยัง
ใส่ใหม่
แล้วก็มีความซื่อสัตย์เช่นเมื่อกี้นะคะ
เหี้ย
คือป้าเนี่ยบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ฆ่าสุนัข
สิ้น
ทั้งๆที่ป้าเป็นคนทำ
เขาเรียกผ้าถุงไม่ใช่เหรอมึงสิ้น
อืม แล้วเพื่อนบ้านดีไหมเพื่อนบ้าน
ดีค่อนข้างดีค่ะ
อ่าเพื่อนบ้านช่วยเป็นหูเป็นตาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า มีอะไรเสริมอีกไหม อร่อยไหม
อร่อยไหม
อ่าโอเคค่ะปรบมือเพื่อนหน่อยค่ะ